อันดับแรกก่อนก็จะทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับพรรคว่าพรรคจะเดินหน้า ไปยังไงในวันข้างหน้า เกี่ยวกับทิศทางของประเทศไทยต่อไป ก็ขอบคุณทางพรรคด้วยที่ที่ไว้ใจแล้วก็ที่มอบภารกิจนี้ให้กับให้กับผม เคยเจอครั้งแรกสมัยตอนที่ตอนที่เปิดตัว นะครับ พอเปิดตัวกับ ก็ได้เจอในหัวชวนหลีกภัยนะครับ ในหัวชวนก็บอกว่าขอบคุณมากที่มาอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ช่วงที่พรรคไม่ได้อยู่ใน กระแสขึ้นอะไรเงี้ยครับ ชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นมีลง แต่ช่วงนี้พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้ไม่ได้พลิกมันมาแต่ก่อน ขอบคุณมากที่ไม่ที่มาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ที่อยู่ประชาธิปัตย์เนี่ย ต้องมั่นคง อย่าวอกแวกไม่ลังไม่ลังเลดูเหมือนตัวเขา ตัวเขาเขาก็ยังอยู่กับประชาธิปัตย์มาถึงอายุแปดสิบกว่า จุดเริ่มต้นอยู่กับประชาธิปัตย์แล้วก็จุดวันนี้ก็อยู่กับประชาธิปัตย์แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ท่านได้แนะนำอันหนึ่งก็คือหนึ่งว่าจงรักษาความซื่อสัตย์ไว้นะครับนักการเมืองเนี่ยต้องต้องต้องมีความซื่อสัตย์ในหัวชวนเคยฟังเพลงลาบานูนไหมครับรู้ไหมครับในหัวชวนบอกว่าอ๋อเพลงลาบานูนก็ไม่ค่อยได้ฟังฟังแต่แบล็คพิงค์ หนึ่งอันดับแรกก่อนคือไม่มีใครปฏิเสธว่าเป็นพรรคที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่อดีตกาลนะครับ แล้วก็เป็นพรรคที่ เอ่อแล้วก็สองแล้วก็เชื่อว่าพรรคนี้เป็นพรรค มาจากการก่อตั้งเจตนารมณ์ของประชาชนจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะมาเรียน การเมืองกับกับพรรคนี้อะไรเงี้ยคือหนึ่งประชาธิปัตย์กำลังทำอะไรบางอย่าง ที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงต่อแต่อุดมการณ์ที่มีอยู่ตามเจตนารมณ์ของประชาชนก็ควรจะมีอยู่ครับเน้นในเรื่องของการกระจายอำนาจ เราต้องทำการเมืองที่เป็นแบบบริสุทธิ์ เน้นเรื่องการศึกษาในเรื่องของปากท้องนะครับ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขคือหลักสี่หลักสิบข้อที่เขาเจตนารมณ์แต่บรรพบุรุษที่เขาก่อตั้งมาแต่ปีแรก มาจนถึงปีเจ็ดสิบเจ็ดปีนี้อุดมการณ์สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีอยู่ท่ามกลางความโลกาภิวัตน์ท่ามกลางบริบทที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากสังคมปัจจุบันตอนนี้เป็นสังคมที่มัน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 เปลี่ยนเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราจะจะช้าไม่ได้ คือก่อนหน้านี้ก่อนที่เป็นลาบานูนเนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะก็ก็ก็จะทำรูปแบบจิตอาสาอยู่แล้วนะครับได้ช่วยชาวบ้านวันที่โควิดอะไรต่างๆวันที่เขาต้องปิดหมู่บ้าน ปิดหมู่บ้านเราก็มีถุงยางชีพที่เรามีช่วยช่วยอยู่แต่นั่นคือเป็นเรื่องของส่วนตัวครับสิ่งที่เราทำแต่มุมมองว่าแต่ที่ตัดสินใจที่ลงลงเจตนาลงว่าที่ลงการเมืองคือหนึ่งว่า ก็เลยเชื่อมั่นว่าจริงๆนโยบายหนึ่งนโยบายเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมนั้นได้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้เลยถ้าช่วยเหลือแบบส่วนตัวก็ได้แค่ส่วนตัว แต่ถ้าเกิดเราให้การเมืองวางระบบวางสวัสดิการวางรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ยเวลามันจะช่วยมันไม่มันไม่มันมันไม่ใช่แค่ช่วยแค่หนึ่งหรือว่าแค่พันคนเองมันช่วยเป็นล้านคนได้เลย หลายคนอาจจะมองเมื่อวานขึ้นไปเห็นเขากำลังดำนา เราอาจจะมองว่าแบบแน่นอนอยู่แล้วเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้ผมว่ามีสักกี่คนที่อยากทำนา ผมว่าคงไม่มีใครจะเป็นทุกคนจะเป็นสาวออฟฟิศสาวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมครับว่า โอ้เราตอนเด็กๆเราบอกว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ วันที่ ยูเครนกับรัสเซียสงทำสงครามกันนะ เราเกิดวิกฤตทางอาหารครับ ทั้งทั้งที่แบบบางคนมีเงินบางคนมีทองมีทรัพย์สินมากมายแต่ไม่ไม่สามารถที่จะซื้อข้าวได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งสิ่งที่เราอยากอยากจะส่งเสริมเรื่องแบบนี้อยากให้คนรุ่นใหม่ๆที่เขาเห็นว่า ชาวนามันก็เท่ได้นะ ชาวนาเท่มากเลยทำแค่เดือนเดียวสามารถกินข้าวได้ตลอดชีวิตเลยให้ให้มีมูลค่า ในเรื่องของภาคเกษตรอะไรเงี้ย ผมว่าต้องจริงๆจังๆ ประเทศที่เขาจะมาเอาอย่างนี้ดีกว่าเราใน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 เอเชียเรา ผมว่าถ้าเป็นในเรื่องของของบันเทิงเนี่ยผมว่าแน่นอนทุกคนติดหนังเกาหลี นะครับเกาหลีเขามีอุตสาหกรรมหนังของเขาเลยเขามีอุตสาหกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเขาเป็นอุตสาหกรรมของเขาเลยสามารถขายออกไปข้างนอกมีเงินเข้ามหาศาลมากแม้แต่คนไทยเรายังติด เกาหลีใต้เลยเวลาแบล็คพิงค์มานักร้องเกาหลีมาเรายังติดเลยอะไรเงี้ยซึ่งประเทศไทยเราไม่ได้แพ้เขา แต่เราไปแค่ว่าเราไม่ได้มีอุตสาหกรรมที่เป็นรัฐบาลที่เขาดูแลเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆคุณเอ๋เราตอนนี้เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆรู้ไหมครับว่าที่เกาหลีใต้เนี่ยเขามีในเรื่องของหน่วยงานต่างๆแต่ละจุดแต่ละจุดเด็กที่เขาสามารถไปแบบเรียนรู้ เรียนรู้การเรียน เรียนรู้การทำอาหาร เรียนรู้วัฒนธรรมหรือแม้แต่เรียนรู้การร้องเพลงเนี่ยคือ มีองค์กรหลายๆองค์กรแหละแต่ของเรานี่ไม่มีมีแต่บริษัท ที่เป็นบริษัทที่เป็นการลงทุนทั้งหมดถ้าว่าถ้าภาครัฐมัน support จริงๆอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะทำได้อินเดียเขามีบอลิวูด สหรัฐอเมริกาเขามีฮอลลีวูด ประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดถ้าทำดีๆนะ จีนเขายังบริโภคหนังไทยเลย ประเทศจีนเขายังดูชอบดูหนังไทยเลยอะไรเงี้ยต่างๆอะไรเงี้ยผมว่าเนี่ยเนี่ยตลาดเรายิ่งจีนขายตลาดอย่างเดียวแค่นี้ผมว่ามีมูลค่ามหาศาลแล้วอะไรเงี้ยครับอยู่แล้วก็คนไทยเราเกี่ยวกับวงการบันเทิงเนี่ย ผมว่า ไม่แพ้นะไม่แพ้ในในแถบเอเชียของเราอะ ไม่ว่าญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แถวแบบเอเชียนะไม่ใช่อาเซียนนะเอเชียเนี่ยผมว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่แพ้นะในมุมมองผมนะในมุมมองผมโอเคเรายังไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับระดับระดับโลกอะไรเงี้ยเรามองในเรื่องของว่าว่าเอเชียผมว่าเราไม่แพ้ กับสิงคโปร์ที่บอกถ้าเป็นในด้านอื่นสิงคโปร์นี่เจริญมากผมว่าถ้าถ้าวงการบันเทิงเนี่ยเราสู้สิงคโปร์ได้เราสู้มาเลเซียได้เราสู้อินโดนีเซียได้เผลอๆกับญี่ปุ่นเราสู้ได้ นะครับอยู่ถ้าถ้าเราตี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  step step แต่เพียงว่าอยากให้มีอุตสาหกรรมให้เป็นรูปแบบของอุตสาหกรรมจริงๆครับอยู่ เราเนี่ย เราไปการเมืองเยอะเกินในมุมมองผมนะอันนี้อันนี้ในมุมมองผมเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ความ วิธีคิดแนวคิดเนี่ยมันกลายเป็นคนละขั้วกันเลย มันคนละขั้วกันเลยเพราะเราไปยึดหลักการเมือง จนจนจนลืมว่าเราคือมนุษย์ถึงเวลาแล้วที่ว่าคือการเมืองควรจะเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์ การเมืองที่มองในเรื่องสร้างสรรค์ลดความอคติลงอะไรเงี้ยครับสเต็ปอันนี้คือผมอาจจะพูดในเรื่องของนามธรรมเกินแต่มันทำได้ครับที่สุดก็คือเหตุและผลคนเรามีสิทธิเสรีภาพจะอยู่ตรงไหนก็ได้ นะครับอยู่สิทธิเสรีภาพจะอยู่ตรงไหนก็ได้ความคิดเราอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่มันไม่ใช่สร้างความขัดแย้งกัน ในมุมมองในมุมมองพี่แล้ว สังคมจะอยู่ได้ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับตัวเองกูไม่เอามึงแล้วอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วแล้วสังประเทศเราจะพัฒนาได้ยังไง ประเทศเราจะพัฒนาได้ยังไงเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในเมื่อ เราเป็นมนุษย์ซึ่งมีสติปัญญาที่มีมูลค่ามากเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญกว่าการเมืองอีก ตอนนี้มันเปรียบเสมือนว่าเราเป็นตัวแทนคนหนึ่ง ที่จะอาสามา มาเป็นกระบอกเสียงให้เขา นะครับเป็นกระบอกเสียงให้เขาหน้าที่ของสสไม่มีอะไรทำไม่สามารถทำอะไรได้เยอะแล้วครับงบประมาณก็ไม่ได้มีกับตัวเองแต่ถ้าเกิดมีงบของตัวเองแน่นอนเราอยากทำนู่นหนึ่งสองสามเนี่ยเราได้แต่นี่คือหน้าที่ของสสคือร่างกฎหมายนำปัญหาของชาวบ้านไปนำเสนอต่อรัฐบาลว่าเนี่ยมุมเนี่ยหน้าที่อยู่แค่นั้นเองแล้วถามว่า ถ้าเขาคิดว่าเราเป็นคนที่เหมาะสมที่เป็นตัวแทนเขาได้ ก็ ก็เลือก หวังเหลือเกินว่าเขาจะจะเลือกเราอะไรเงี้ยอยู่ถ้าสมมติว่าเขาคิดว่าคนอื่นดีกว่าเราก็ต้องยอมรับเราก็ต้องยอมรับว่าเราเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นอย่างเงี้ยคิดแค่นี้เองครับไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องต้องหวยนะเขาโอ้โหเดือด ช้างชงช้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันหมดยุคแล้วผมเราจะทำอะไรให้กับ ตัวแทนชาวบ้าน คนที่จะเป็นผู้แทนของราษฎรผู้แทนปวงชนนั้นเขามีคุณภาพขนาดไหนเขามีวิสัยทัศน์ขนาดไหน เขามีสัจจะขนาดไหนเขามีความรับผิดชอบขนาดไหนแล้วก็เขามีคุณธรรมขนาดไหนนั่นแหละครับหัวใจหลัก พี่แข่งกับตัวเอง ทำหน้าที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครพรรคไหนพรรคไหนที่ลงมาทั้งหมด ผมกับเขาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ว่าจะแข่งกับใครไหม ผมว่าผมไม่ได้แข่งกับใครนะผมแข่งกับตัวเองตอบแบบตอบแบบด้วยด้วยจากใจจริงๆเลย ไม่อยากจะไปชวนทะเลาะกับใครไม่อยากจะชวนสร้างความขัดแย้งกับใครเพราะว่าบนติดตามการเมืองมาเกือบยี่สิบปี บอกกันตัวว่าแบบมันได้เวลาเปลี่ยนแล้วมั้งครับอันดับแรกก่อนคือไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนบริบทหรอกเปลี่ยน mindset ของตัวเอง เปลี่ยนความคิดของตัวเองเปลี่ยนแนวทางของตัวเอง นะครับทุกคนแล้ว แล้วทุกคนจะเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์มากเลยเป็นการเมืองที่แบบ หลายคนว่าอาจจะมองโลกสวยไหม มันไม่ใช่โลกสวยครับประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาทำแบบนี้ครับ ประเทศที่พัฒนาแล้วเขามีแนวคิดแบบนี้ครับ ยังยังเลยเอาเป็นว่าเอาไปฟังเพลงของพรรคประชาธิปัตย์ก่อนเลยกันเพราะพี่เป็นคนแต่งยังคิดไม่ออกเลยนะครับยังคิดไม่ออกเลย ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอมันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนโอเคนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยฟังใน YouTube ดีกว่า
ข่าวช่องแปด ครบเครื่องเคียงข้าง